โอเคครับ ก็สวัสดีพี่ป้านาอาแม่สาวหน้ามนและพ่อคนขายไก่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น แคลลี่นะครับ ตัวละครผู้หญิงใส่ชุดสีแดงนะครับ เราจะเน้นเป็นชุดสีแดงนะครับ อาจจะไม่ใช่ชุดครบเซตนะครับ เพราะว่ากระโปรงผมไม่มี แล้วก็ส่วนหัวผมไม่มี แล้วก็ส่วนหัวถ้าเป็นเซตของมันเนี่ย ส่วนหัวมันจะเป็นโบเฉพาะสีแดงนะครับ ที่เป็นสีแดงจะเป็นแค่โบนะครับ สำหรับตรงผมมันจะไม่ใช่สีแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการแต่งกายกันเลยนะครับ นี่ครับส่วนหัว เครื่องประดับผมจะไม่ได้ใส่นะครับ ผมจะใส่เป็นส่วนหน้าแทนนะครับ เป็นหูฟังเหมือนหมอนรองคอ แล้วก็มีฮูดดิ้งนะครับ แล้วก็ใส่แว่นตา มันจะสีออกแดงๆชมพูชมพูถือว่าเข้าธีมนะครับผม
Nope.
แล้วก็เสื้อนะครับ เสื้ออาหมวยนะครับ กางเกงก็เป็นกางเกงของเคลลี่นะครับ ส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าในเซตของอาหมวยนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ เราจะเล่นเป็นโหมด 4v4 นะครับ เพื่อให้เกมมันเร็วแล้วก็ เลือกปืนที่เราต้องการเล่นได้นะ เริ่มกันเลยครับ โอเคครับผม มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ แมตช์แรกมี 500 ครับ เหมือนเดิมครับ สูตรเดิมปืนพกแน่นอน ของแท้ อุ้ย แต่สัตว์เลี้ยงเราไม่มีสกินตัวนี้นะ สัตว์เลี้ยงแม้มันจะเข้าธีมกว่านี้ โอเคครับผมลุยนะครับ โอเคครับ มีเสียงปืนเกิดขึ้นแล้วนะครับ วิ่งเข้าใส่อย่างเดียวครับผมจังหวะนี้ อุ้ย เจออะไรชุดสีเขียว โอ้โห เจ็บหนักเลยครับ เราเจ็บหนักเลยครับ เราโดนหัวไปเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ย เข้ามาซ้ำ อุ้ย เข้ามาซ้ำ โอ้โห เราล้มแล้วครับ มันมากัน3คนนะครับ ลุมผมคนเดียว ผมสู้ไม่ได้ โอเคครับผม เกมแรกผ่านไปเราโดนนำไป 1-0 นะครับ เอาปืน ตาที่2จะ มีอยู่ 1,001 เราจะซื้อได้แค่ M60 นะครับ จัดไปครับผม เราไม่เกี่ยงปืนอยู่แล้วครับ เราไม่เน้นคิว เราเน้นความสนุกในการเล่นเกมนะครับผม สนับสนุนให้ทุกคนเล่นด้วยความสนุกนะครับ อย่าหัวร้อนกันนะครับผม แล้วก็ดูผมอย่าหัวร้อนด้วยนะครับ อันนี้คือประเด็นหลักสำหรับการดูช่องของผมนะครับ ดักรอเลยครับ ฮันแน่ลงมาแล้ว ฮันแน่ อ้าว ตกอย่างนี้ ตกอย่างนี้เจ็บนะจ๊ะ หนีเก่ง อุ้ย เราเจอปืนพกยิงหัว เอ้ยคมเกิน ยอมครับเงินสู้เขาไม่ได้จริงๆสำหรับเงินยอมครับเงินสู้เขาไม่ได้จริงๆนะครับผม แมตช์นี้เราจะเล่นเป็นลูกซองควงนะครับแล้วก็ไอวอล โอเคลงตัวนะครับเหลือ100เอาไว้ซื้อของตาหน้าดูไม่ออกเลยเวลาโดนยิงเนี่ยเลือดกับเสื้ออันไหนมันแดงกว่ากันเริ่มครับ เราต้องติโอ้โหโอ้โห โอ้โห คมเกินนะครับ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยครับ เอ้าแล้วเมื่อกี้มันนั่งทำไมมันไม่ ฮัลโหลอย่าปล่อยผม โอ้ย ช่วยผมก่อนช่วยผมก่อน สามตาผมโดนยิงหัวทุกตาเลย สงสารผมเถอะ ขอบคุณครับ นี่ไงขอหัวขึ้น โดนหัวเหมือนกัน เรายิงหัวเขาได้เราก็โดนยิงหัวคืนอีกร้อนเลยครับตอนนี้ เล่นเกมด้วยความสนุกนะครับเราจะไม่หัวร้อนนะครับ ลูกซองแก้มือครับผม
Nope.
กลัวเหลือเกินเวลาเดินโล่งๆเนี่ย กลัวจะโดนหัวอีกรอบนึง ดึกๆนี่ตึงเหลือเกินนะครับผม เนี่ยข้างหลังเขายังแม่นเลยครับอุ๊ย ยอมจริงครับผมยิงแต่หัวจริง นี่ไงเอาหัวไปดิ ขอหัวบ้างนะ ขนาดอยู่ในบ้านมันยังยิงโดนเลยมันต้องคมแค่ไหนเนี่ย โอ้ฝั่งนู้นน่าจะชุบกันแล้วนะครับผม อดสำหรับ1คิวเลยสำหรับของผม ลบไปอีกหนึ่ง อุ้ยมียาไหมโอ้โหเห็นแต่ไกลแต่หันไม่ทัน เรามาดูโอ้โห 4-0 ไม่เอาครับไม่เอา เรามาแก้มือครับตานี้ เราจะเสียไม่ได้นะครับ ชุดก็แดงปืนไม่แรงได้ไง โดนตาให้แล้วโดนเข้าหัวทุกนัดเลยครับโดนทุกตา4ตาโดน4ตาลวดเลย ตานี้เราต้องเอาคืนให้สะสมครับถึงเราจะไม่ได้เจอทีมเดิม แหมพ่อหนุ่มยิง ตัวกับหัวดูซิอะไรมันจะเข้าก่อนกัน อุ๊ยเข้าหัวไป77 2ดอก เข้าไป77 2ดอกเอ้า แม่สาวชุดเหลืองแม่สาวชุดเหลืองหายไปไหน เอ้า เมื่อกี้วิ่งมาแล้วก็หายไป อุ๊ยเจอแล้ว
First blood.
อ้าวแม่สาวชุดเหลืองตายแล้ว เอ้ายังไม่ตาย ฮันแน่ แม่สาวชุดเหลืองแตกนะแม่สาวชุดเหลืองจะมาสู้แม่สาวชุดแดงได้ยังไงล่ะ แหมไม่มีปืนอะไรเหมาะไปกว่า MP5 แล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ยเราเหลือ200ลืม เราได้ไอวอลอันหนึ่งนะครับ เราจะไม่ซื้อเห็ดเด็ดขาดเพราะว่า เห็ดมันกันตัวเราไม่ได้ เราโดนยิงหัว ไปต่อครับ อุ๊ยเจอแล้ว ก็ MP4 เพราะนี่มัน MP5 มีแต่เสียงปืนแล้วตัวคนอยู่ไหน ลากแล้วมันไม่ขึ้นอะ
First blood.
แหม เขาน่าจะจนนะเพราะว่า ตายให้แล้วเขาแพ้มาน่าจะไม่มีกระสุนเอ้ยไม่มีปืนนะ แหม ตอนนี้เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยแมตช์ที่3นี่เรามีอยู่ 1,800 ก็เราจะผมชอบใช้เกาะ2มากกว่านะเพราะมันรู้สึกค่อนข้างถูก แล้วก็มันจะเหลือตังค์ซื้อไอวอลเยอะ โอ้โหบางชุดสีแดงของข้าหมดเลยเพื่อให้เข้าธีมนะครับผม เราทิ้งเกาะเลยครับ เดี๋ยวมันจะไม่เข้าธีมสำหรับชุดวันนี้ของเรา ทิ้งดื้อๆเลยครับเกาะ เสียไปตั้งหลายร้อยแม่สาวชุดเหลืองอยู่ข้างบน แม่สาวชุดเหลืองเข้าหัว60เมื่อกี้แม่สาวชุดเหลืองเข้าหัวไป60น่าจะเจ็บอยู่นะ อุ๊ยเข้าหัว126 เจ็บหนักเลยครับ มาดูกันว่าเขากับเราใครจะยาหมดก่อนกัน เล็งนานไปหน่อย มุมเสย ฮัลโหลช่วยด้วยเพื่อนข้าอยู่นี่ ในกล้อง ในกล้อง โอเค ชนะไม่เป็นไร ชัยชนะย่อมมีการเสียสละนะครับ เราจะซื้อปืนดีๆกับเขาใช้บ้างนะครับ เพราะตาที่แล้วเรายิงไม่โดนเลย เอา MP5 เอาไว้เป็นปืนอยู่ระยะใกล้แล้วกันนะ ตาสุดท้ายถ้าเราชนะจะเป็นตาสุดท้าย เฮ้ยเราแพ้มา 4-0 เราก็ต้องชนะมา 4-0 ครับตานี้ เล่นกลางคืนนี่ค่อนข้างจะเจอคน แบบยิงหัวแม่นนะ ดึงไม่ขึ้นอุ้ย โอ้ย เกือบแตกเกือบแตก เดินมานี่เพื่อน เกือบแตกเหมือนกันเกือบแตกเหมือนกัน เจาะไอวอลเก่งไหนดูซิเจาะปูนได้เปล่า โอ้โหเราเหลือคนสุดท้ายความหวังของหมู่บ้านบอสนี่ 1-3 เอายังไงให้รอด 1-3 ยังไงให้รอดไอวอลก็หมด หมอกก็บีบไอวอลก็หมด แน่นอนครับไม่ไหวครับ หมอก็หมดเลือดก็ไม่มีเอ้ย ไอวอลก็เริ่มหมดเลือดก็ไม่มีรู้สึกว่าคลิปนี้ผมจะพูดเยอะแหละเล่นไปบ่นไป ไปแก้แค้น เอาชีวิตมันมา นั่นไงเจอละตัวหนึ่งสองตัวโอ้โหสองตัว ก็มาดิ เข้าหัวไป51ล้มไปดิ ซ้ำให้ด้วย ไม่ต้องชุบซ้ำให้ด้วย อุ๊ย อุ๊ย อยู่ข้างหลัง ไปตั้งไอวอลดักข้างหน้าโดนข้างหลัง ลูกอีตุ๋ยวะนี่ ยังไงสิ 3-1 เหมือนตาที่แล้วเหลือ3คนต่อ1อีกคนหนึ่งยังไงอีกคนหนึ่งยังไง นี่แหละครับเราตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ชเฮ้ยโค้ชคม ยิงไม่คมครับแต่คำคมไปก่อน ในบ้านไงเพื่อนฮัลโหล อ๋อลืมเปิดไมค์ ในบ้านในบ้าน ฮัลโหลเพื่อนในบ้าน ใช่ หายเอ้าหายไปไหนวะ หัวแตกไปดิหัวแตกไปดิ เอ้า เราได้ MVP อีกแล้วครับผม <laughs> ให้เพื่อนแบกนี่ได้ MVP เฉย โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับผม ไม่เล่นแล้วครับเพื่อน เพื่อนไม่เล่นแล้วครับ โอเค ก็สำหรับคลิปหน้าจะมาวันไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย